ครับ เพลงไอ เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมเวอร์ชั่นพี่พี่เอิร์ธ รู้สึกมันจะเพราะเหลือเกิน ก็ใช้ คาโปเออ ถ้าไปหนีบที่เฟสที่สี่ ใช่ปะสี่เออ แคนพอยต์ เสร็จแล้วคอร์ดจะเป็นคอร์ด D sus ทู คอร์ด E เซเว่น แล้ว D sus ทู คอร์ดแรก E E เซเว่น เอ่อ C C minor C sharp อะ C sharp minor เซเว่นก็ได้ ใช่ แล้วก็ F sharp minor B minor E อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองตามเพลงแล้วกัน ก็ แกะสุดเอา <laughs> จำไม่ค่อยได้ อ๋อ เพลงนี้เวลาเล่น ถ้าใช้กีตาร์ ก็ มันจะอุดสาย แบบ เออ มันเล่นคอร์ดล็อกอย่างเงี้ย เออดู ถ้าเป็นอย่างคอร์ดล็อกอย่างนี้ใช่ไหมอะ ที่เราอุดสายกันอะ ประมาณเนี้ย เรา เห็นเขาอุดสายตลอดเลย ท่อน intro อุดสาย ครับ ก็เล่นกันเอาเอง
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย
ครับ <laughs> มีคอร์ดน่าจะเป็น A sus ทู มั้งเมื่อกี้ ไม่ก็ A sus ทู แหละ
ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
เออ ตามเนี้ย ก็จะเป็น ไหนวะ ท่อนแรก มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้านั้นก็มีแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แล้วส่วนท่อนนี้ถ้าตามคอร์ดแท็บมันจะเป็น บี เซเว่น แต่เห็นพี่เขาเล่น B minor อ่ะเล่นตามแล้วกัน
ฟ้าก็มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อืม
อยากอยู่ดู แลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน
C sharp minor เฉย
อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉั น
B minor เฉยๆตอนเนี้ย
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อันนี้ก็อี เซเว่น เหมือนเดิม
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ว่าหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้
ครับ ก็มีแค่นี้ แล้ว เออ เขาจะเล่น อืม เคาะกีตาร์ ไอช่วงเนี้ย แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา ดีดไปเลย ไม่ต้องดีดดีหยุดหยุดเหมือนในเวอร์ชันไอ้นั่น original ก็จำไว้ D sus ทู E เซเว่น C sharp minor เอ่อ F sharp minor B minor E อืมก็กลับมาเดี๋ยว เออ E เซเว่น แล้วก็เป็น A sus ทู A sus ทู เล่น A sus ทู ไปเลย ถ้าผิดก็ลองสับสับสลับดู sus โฟร์ อะไรก็ว่ากันไป ก็ถ้าไม่มีนี่ อืม ถ้าไม่เปิดเพลงแล้วเล่นตาม ก็เล่นธรรมดา ก็ประมาณนั้น หรือถ้าเก่งๆก็ เล่นคอร์ดในเอา มันก็ไม่ได้นี่หว่า <laughs> ก็แค่นี้ครับ ลองดู จำคอร์ดเอาไว้ แกะให้แล้ว